สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าแล้วครับพี่น้องสิบห้าเมษายนแล้วครับพี่น้อง ดำเนินชีวิตต่อไปครับสำหรับหมอลำเฮานะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับพี่น้องที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณอิหลีครับพี่น้องครับ แต่ว่าแต่ละมือแต่ละเว้นที่สิเจออย่างเนี้ยโอ้ย บ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาอาบน้ำนะพี่น้องเด้อเวลาอาบน้ำนะครับ เวลาอาบน้ำเป็นเวลาที่แบบว่าหมอลำก็ได้หลายคนเห็นบ่ครับหมอลำก็ได้หลายคนแล้วก็เฮาเวลาเข้าไปในวัดในว่า มันกับ น้ำกับบ่ค่อยไหลเนาะอ่าสุบานพอใส่คำว่าสุบานได้ครับพี่น้องเนื่องจากว่าคนใส่มันหลายคนใส่มันหลายครับมื้อนี้เช่นกันครับผมก็ได้มาเพิ่งใบบุญกับวัดอยู่ที่ปากทางเพิ่นนะครับเพราะว่าวัดที่เฮาเล่นอยู่นั่นลูกๆก็ใส่หลายแล้วก็มันก็ไปแย่งๆกันครับพี่น้องนี่การเป็นหมอลำต้องเป็นแบบนี้ครับก็เลยได้ถือโอกาสมาขออาศัยวัดอีกวัดหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับอยู่ทางเขาวัด มาขออาบน้ำเพิ่นครับมาเบิ่งว่า วัดเพิ่นเป็นยังไงครับ ดีอยู่ได้ครับพี่น้องครับสิมีโอกาสได้มาเล่นวัดเพิ่นบ่น้อเนาะ <laughs> นี่ครับ สิเป็นเกือบสู้ๆมือ หรือว่า เกือบๆทุกๆงานก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ ที่หมอลำเฮานะครับ เวลาเล่นแล้วก็บ่ค่อยมีหม่องอาบน้ำนะครับบ่ค่อยมีหม่องอาบน้ำ อ่าก็เลยได้มาอาศัยวัดว่าอีกวัดหนึ่งเพิ่นครับมาขออนุญาตเพิ่นก่อนได้พี่น้องบ่แม่นว่าสิเข้ามาอาบโดยพลการได้มาขออนุญาตเพิ่นนะครับ พอขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นอนุญาตให้เฮาเฮาค่อย มาอาบได้นะครับนี่ก็อยู่อีกวัดหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ทางเขาวัดจำปาทองนั่นแหละครับห่างกันประมาณ สิบสองกิโลนะครับสิบสองกิโล ครับอยู่วัดตรงนี้ครับ นี่คือเป็นซุ้มือก็ว่าได้นะครับพี่น้องซุ้มือหรือว่าซุ้งานก็ว่าได้นอกจากบางงานที่โชคดี อ่าที่น้ำเพิ่นไหลสะดวกอีหลีอันนั้นเขาก็สิอาบอยู่วัด นะครับ เมื่อคืนเล่นอยู่วัดจำปาครับพ่อ ครับ โอ้ครับพ่อครับครับครับ อ้าวขนาดครับ หลายอยู่ครับพ่อครับหลายอยู่ครับ โอ้สุบันเพื่อเข้ามาได้ครับ <laughs> ครับ อ่า เพิ่นก็ทักทายกันครับพี่น้องส่วนมากเพิ่นก็สิฮู้จักกันเนาะ อ่า ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่เพิ่น อนุญาตให้เฮานะครับ มาอาบองอาบน้ำนะครับมีโอกาสอ่าสิได้มา เล่นให้เพิ่นบ่เนาะวันนี้เนาะ <laughs> อ่ะขอบคุณ หลายๆครับพี่น้องครับขอบคุณไปยัง เจ้าอาวาสนำนะครับยังเจ้าอาวาสนำเพื่อเปิดสถานที่อยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้องอาบน้ำอยู่หม่องนี้ละ อืมครับ ลูกดีมกับลูกโจกะอาบน้ำกันครับพี่น้อง เออ เห็นมาอาศัยวัดนี่แหละครับดีที่สุดละ มื้อแลงนะครับ เข้าไปพ้อกันอยู่ที่ บ้านกุดงงนะครับตำบลโพนคา อ่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับบ่ห่างจากนี้ปานใดนะครับประมาณแปดสิบโลหรือเก้าสิบโลก็ถือว่าเป็น เป็นงานที่ลูกๆทีมงานผมก็ ดีใจอยู่บ่ไกลนะครับบ่ไกลนะครับบางมื้อก็สามร้อยกว่ากับสี่ร้อยนี่แหละครับชีวิตหมอลำเขาก็ต้องสู้กันต่อเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณไปยังเจ้าภาพน้ำเด้อนะครับ เพิ่นก็ส่งข่าวมาอยู่ว่าเออตอนนี้เปิดกองบุญกองทุนอยู่ท่าน <laughs> เอาดีเบิร์ดครับผมดีเบิร์ดครับอ่ามีหน่อยมีหลายกับบอกผมครับบอกผมได้นะครับอ่า ได้เท่าไรดีเบิร์ดครับพี่น้องว่าจะได้ค่าน้ำมูกค่าน้ำมันเนาะโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันครับมื้อแลงอยู่ที่ บ้านกุดงงตำบลโพนคาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ มื้อแลงพ้อกันครับเตยโสตาย ขอบคุณเจ้าของสถานที่น้ำครับขอบคุณวัดเพิ่นน้ำที่ให้เฮาอาบหมู่อาบน้ำขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีมั่งมีมงคลสุภโชคเจริญผลโภคทรัพย์มากมีสาวสาวสดสีขอให้มีแฟนหนุ่ม หนุ่มอกรุ่นรุ่นให้มีสาวเคียงกายฟังลำคำพุนกันเถิดหญิงชายนั่งให้สบายเถิดครับแฟนแฟน
เว้าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดพุ่มใหม่ความเว้าบัดแห่งหลายเว้าไปหลายมันไล่พายยายคือพี่อายห่มผ้าหน้าสาวจักฮ้อนหรือหนาวละยุ่มโยยำยางผมขอขอบคุณแรงใจทวนหน้าแฟนคำผุนมานั่งกันเรียงรายจึงขออวยพรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรันดร